ชูชกเนี่ยมันเป็นเรื่องในตำนานก่อนพุทธกาล สมัยนั้นมีพระเวสสันดรแล้วก็มีชูชก ชูชกเนี่ยเหมือนสรุปแล้วก็มีปากวาจาสิทธิ์ คำว่าปากวาจาสิทธิ์เนี่ยสมัยพุทธกาลชูชกไปขอการหาชาลีจากพระเวสสันดรท่านยกให้เราก็เหมือนว่าเราก็อยากจะมีปากดีเหมือนท่านชูชก คือปากวาจาสิทธิ์ไม่ว่าเขาเรียกว่าพูดดีคิดดีทำดีพูดในสิ่งที่ดีๆก็จะได้รับความตอบแทนในสิ่งที่ดีๆ ฉะนั้นใครที่มาขอพรชูชกก็จะขอกว้างๆบอกว่าขอให้มีปากวาจาสิทธิ์เหมือนพ่อปู่ชูชก พูดแล้วสำเร็จพูดแล้วมีคนรักคนชอบแล้วก็ขอให้มีมือเศรษฐีหยิบจับหน้าที่การงานอะไรเจริญรุ่งเรือง
ลูกศิษย์หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูอ่ะอยู่ๆแกบอกท่านแดง มาอยู่กับผมไหมวะท่านสมาธิดีจิตดีแกพูดอย่างนี้นะ ก็เลยก็คุยกันไปคุยมาป้ากับเดี๋ยวบอกนี่เห็นไหมโบสถ์หลังนี่แหละ วัดนี้ที่ผมสร้างเสร็จไงแกบอกใช้คาถาชูชกสวดขออ่ะแล้วแกบอกแกบวชมาสิบพรรษาสิบพรรษา สร้างบวชมาสิบหลังใช้คาถาชูชกสวดขอ เราก็คิดว่าเออผู้ใหญ่ให้ของ ก็รับฟังไว้ใช่ไหม ก็รับบอกไม่เสียแล้วก็ถามหลวงพ่อคาถาว่าไงแกบอกณทุกขังในโนทัตถะ ยิ่งขอได้ยิ่งเพลินเพลิน โยมอย่าลืมเมืองไทยนะ มันของคู่กันมานะ สุโขทัยมีพระหลวงวาจาศักดิ์สิทธิ์ อยุธยากับสมเด็จวรรณรัตน์ ให้ก็เลยหมู่บ้านบางระจันก็พระธรรมโชติเงี้ย ของเราก็มีมันของคู่กันนะ
อย่างที่เราเห็นองค์นอนเน้นเขาเรียกว่าปู่ชกปางเสวยสุขนะครับและที่ยืนนี่ก็ปางปางยืนธุดงค์ แล้วก็ยังมีปางแบมือขอแต่ที่นี่เป็นชูชกองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและในโลกคือยืนอยู่ด้านนู้นเป็นชูชกสูงประมาณหกเมตรสร้างไว้ใหญ่ที่สุดคนที่มาไหว้ชูชกเนี่ยบางที่เขาบอกว่าไหว้ด้วยไอ้นั่นไอ้นี่เราไม่ว่ากันแต่ถ้ามาไหว้ที่วัดป้อมรามัญ พระอาจารย์เขาถ้าความสะดวกเขาจะจัดถาด มีไข่มีมีน้ำเอาไว้ให้ท่านได้เช่าและ ขอพรชูชก
บางคนขึ้นมาบางทีมาปั๊บปู่ถ้าปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงให้หนูกลับไปมีเงินล้านเนี่ย หนูจะมาทำบุญ มันกลับไปก็ได้จริงเนี่ยตั้งแต่มาอยู่นี่ตั้งแต่มีชูชกตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ที่รู้ๆมาในสิบกว่าคน
ลูกศิษย์ที่นี่คนหนึ่ง ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วผมก็ถามว่าทำไมถึงออกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งลูกศิษย์ก็ตอบโป้งไปว่าขอพรชูชก แต่นี่มันก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาบางคนถูกก็ไม่ได้มาบอกบางคน สังเกตได้จากที่เขานำผลหมากรากไม้หรือเอาเงินมาถวาย
คือหนึ่งเราจะสอนลูกศิษย์เหมือนกับอะไรเงี้ยมันของอะไรมันมันเป็นเหมือนกับโลกธรรมแปดนะมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภมีสรรเสริญมีกระทำมีนินทาธรรมดาเงี้ยเราให้ไปยึดติดมาก มันก็แล้วไอ้พอมันไม่อยู่บ้านไปต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมไอ้คนที่เข้าบ้านมันน่ะ มันบอกมองเห็นเหมือนมีคนเดิน ในบ้าน มีคนแก่เฝ้าบ้านให้ ลูกศิษย์อยู่ลงลงเหล็กชื่อดำใช่ไหมไล่ชูชกไปมันก็แฝงทองเนี่ย แล้วมันขี่เราขี่มอเตอร์ไซค์ไป แล้วไอ้รถสิบแปดล้อน่ะที่ดูชนมันน่ะ มันอยู่ใต้ท้องรถสิบแปดล้อนะมันบอกว่าเหมือนมีใครมาอุ้มมันโยนออกแต่รถมันเละหมดเลย ทีนี้อย่างองค์นี้ ไอ้ที่ให้มันไอ้มันแฝงมันก็ไม่ให้ใครเลยนี่มันมีเหมือนมีประสบการณ์ชีวิตมัน คือของพวกนี้ไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้
สิ่งที่เรามาวัดป้อมรามัญนอกจากจะมาขอพรชูชกแล้วเราก็มาไหว้ วิหารหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นวิหารเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาและเราก็มีพระในพระอุโบสถ แล้วเราก็มีท้าวเวสสุวรรณในถ้ำ นะให้ท่านได้กราบขอพร